ขยับมาดูเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งก่อนครับยืนรดน้ำริมถนนอยู่ดีๆมีกระบะพุ่งมานะฮะพุ่งมาหาเนี่ยเคราะห์ดีมากเหตุการณ์นี้ไม่ตายครับ ไม่มีเสียงเหรอเอาดูแค่ภาพเถอะ
โอ้ย
เอาใหม่ยืนรดน้ำอยู่ดีๆกระบะลื่นแล้วไม่ได้ลื่นน้ำนี่นะลื่นมาจากไหนไม่รู้แล้วพุ่งลงหลุมก่อนถ้ายังยืนอยู่ที่เดิมแล้วขาไม่ขยับรับรองว่า
อืม
เรียบร้อย
โยมบาลสวัสดีจ้ะ
คือถ้าตรงนั้นเป็นเรามีโอกาสเป็นไปได้ว่าขามันจะไม่ประสานกับความรู้สึกโอ้
ขาตาย
วิ่งไม่
เมื่อเรา
โห
ออก
ขาตายเราได้ตายตามขาแน่นอนเหตุการณ์นี้คุณลูกเป็นคนโพสต์แต่คุณพ่อเนี่ยเป็นคนยืนเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในบ้านหน้าบ้าน
เออ อืม
คุณพ่อยืนรดน้ำต้นไม้คือยืนรดน้ำฝุ่นน่ะฝุ่นที่บนพื้นถนนยืนอยู่ดีๆก็รดน้ำอยู่ดีๆเฮ้ยพ่อไปทำให้ถนนลื่นหรือเปล่าไม่เกี่ยวเลยพ่อรดน้ำอยู่ที่หน้าถนนหน้าบ้านตัวเองแต่กระบะเขาเสียหลักมาจากไหนไม่รู้พุ่งกระแทกกับหลุมด้านหน้าก่อนเคราะห์ดีมากเหตุการณ์นี้พ่อเนี่ยขาไววิ่งเร็วอย่างกับฟาสต์8 ลูกเลยชมเลยบอกพ่อเคราะห์ดีมากที่ขาพ่อไวอย่างนี้ถ้าหากพ่อยังยืนอยู่ที่เดิมรับรองว่าพ่อไปเจอกับยมบาลแน่ๆ
อืม อืม
นี่คือคนดวงแข็งเหตุการณ์แรกครับอย่าเพิ่งละสายตาไปลำลูกกาปทุมธานีเหตุนี้ก็คนดวงแข็งเหมือนกันดูชมไปพร้อมกันกระบะขวามือ ใช่เหรอใช่ ตุ้มตุ้ม
โอ้โฮ
มอเตอร์ไซค์ไรเดอร์เขาไปชนกับกระบะก่อนเหมือนกระบะชะลอพอชนกับกระบะปึ้งแล้วก็ออกสวนไปทางขวาเลยพอออกสวนไปทางขวาก็ไปชนกับรถอีกคันหนึ่งทันทีเลยฮะเหตุการณ์นี้บอกไว้ก่อนว่าไม่ตายดูไฟแทบจะลุกเลยฮะเหตุการณ์นี้เคราะห์ดีมากที่ไรเดอร์ท่านนี้ไม่เสียชีวิตนะฮะบาดเจ็บเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดทั้งสิ้นเพราะดูจากภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
อืม
มันก็ไม่ได้มีใครผิดอ่ะเป็นการขับขี่กันบนท้องถนนครับเหตุการณ์นี้คลอง 17 ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับ
อืม
คุณผู้ชมเจอบ้างไหมคะกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีโอกาสได้พูดคุยกับเขาบ้างแล้วหรือยังยุคนี้ถ้าใครบอกว่ายังไม่ได้คุยเนี่ยเหมือนจะเชยนะไม่รู้ไปเอาเบอร์เรามาจากไหนสรรหาโทรจริงๆแล้วมุกเนี่ยก็เก่าๆเดิมๆซ้ำๆคนเขารู้ทันกันหมดแล้วค่ะล่าสุดมีหญิงสาวคนหนึ่งเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้แม่ด้วยความรู้ทันเดี๋ยวจะบอกว่าดิฉันเนี่ยมีผัวเป็นตำรวจนะคะปลายสายมันกลัวซะที่ไหนล่ะคะมันด่ากลับเอาให้ด้วยอ่ะ
ตำรวจเหรอคะได้ผัวเป็นสกอยแล้วอยาก
เออ
up level เหรอหรือยังไงเป็นตำรวจสภ.ไหนรบกวนแจ้งชื่อและยศอันน้อยนิดให้ฟังหน่อยนะคะ
เดี๋ยว ไม่แล้วทำไมต้องแจ้งอ่ะ
ว่ายศอันน้อยนิดนี่ยศอะไรเหรอคะ
ตลก
แล้วเป็นตำรวจหรือเป็นโจรคะที่ขิงมาเนี่ยผัวเป็นตำรวจเมียตำรวจอุ้ยเหรอตังน้อยเนาะข้าราชการในเงินน้อยเนาะ
ขำว่ะ
ขำจังยศอะไรนะ
ต่อต่อกำลังสนุกเลย
ยศอะไรนะคะคุณตำรวจ
โอ้ยโทรมาจะหลอกเงินเขาพอเขารู้ทันด่าใส่เขาซะอย่างนั้นนะคุณผู้ชมอันนี้
เออ
ฮะ
เรียกดูถูกไหม
โอ้โฮสารพัด
เออ
ดิฉันว่าเมียตำรวจทั่วประเทศตอนนี้กัดฟันกรอดแล้วทีเดียวเชียวเพราะว่าปลายสายที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์บอกโอ้ยเป็นเมียตำรวจ
เลย
ตังค์น้อย
จนโอ้ตังน้อยยศน้อยนิดไหนบอกมาซิว่ายศอะไรแต่ว่าทางคนที่อัดคลิปเนี่ยเขาดูอารมณ์ดีนะคุณผู้ชมดูสิดูใน
อืม
อืม
เงาดูในเงาเธอหัวเราะร่วนเลยทีเดียวค่ะโดยแก๊งมิจฉาชีพแก๊งนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันหลอกสารพัดรูปแบบเลยครั้งนี้อ้างว่าตัวเองมาจากศุลกากรมีของมาส่งอามารับซะจ่ายภาษีด้วยจ่ายช้ามีค่าปรับนะคุณผู้ชมจำรูปแบบนี้ไว้ถ้าโทรมาแบบนี้เมื่อไหร่ไม่ต้องเสียเวลาคุยค่ะวางสายไปได้เลยแล้วตอนที่โทรกลับมาที่มีการเนี่ยดูถูกกันบูลลี่กันเมียตำรวจมีแก๊งเมียตำรวจที่เขาได้ฟังคุณผู้ชมเขาอยากจะอัดคลิปคืนกลับไปให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้หน่อยค่ะ
อืม
ฝากบอกเอาไว้เลยนะ ฝากเตือนเอาไว้เลยว่าถ้ามีสมองมีมือดีๆ อย่ามาทำอาชีพแบบนี้ อย่ามาโกงเขา ไปทำมาหากินที่สุจริตเนาะมีสมองก็ใช้สมองให้เต็มที่นะ โอเค
โอเคนะดิฉันไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้าใจหรือเปล่า
ฮะ
น่าจะไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่อะค่ะกับคำตักเตือนให้ไปทำงานที่สุจริตแล้วก็ถูกกฎหมายจริงๆแก๊งนี้มันยังอยู่ได้เพราะว่าตำรวจไม่จับสักทีไง
เออ เออ
คือประเทศนี้เราจะทำอะไรกับแก๊ง call center ไม่ได้เลยเหรอ
ทำได้แต่ว่า
เหมือนไม่ได้จริงจังใช่ไหม
มันเยอะด้วยอะนะ
พูดต่อไม่ถูกเลย
เออ
มันทั้ง
มันเยอะ
จริงๆก็มีหลาย
เยอะมันทั้งยากมันทั้ง
ด้วย
แก๊ง
วุ่นวายอ่ะ
แล้วพอมันหลอกเงินได้เนี่ยบางคนก็เข้าใจว่านิดหน่อยโอนให้มันไปแล้วช่างมันไปเถอะแจ้งความวุ่นวายเสียเวลา
อืม ครับ
คุณตำรวจเขาก็เลยยังไม่ได้ตามสักที
แล้วเขาต้องคัดไอ้คนแบบนี้ยังไงอ่ะไอ้พวกปลายสายอ่ะ
เอาปากแจ๋วๆโอ้
โอ้จริงๆโอ้แสบสัน
เออตอนแรกก็พูดดีไงแต่พอเรารู้ทันปุ๊บโดนด่าเฉยเลยกลายเป็นเราผิดไปนะฮะเจอตามที่คุณรังสีมาบอกอะครับคุณผู้ชมเจอเมื่อไหร่อย่าไปเสียเวลาคุยวางสายได้เลย
ค่ะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะเราไม่อยากให้คุณพลาดทุกข่าวสารและรายการดีๆกดตรงนี้เลยค่ะ